ในทางพระพุทธศาสนาก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะได้ประคองเสริมซึ่งกันและกัน ก่อนอื่นก็จะได้ประชาสัมพันธ์ข่าวสารงานบุญเนาะโดยว่าวัน มีงานพระราชศพ หลายที่หลายต่างนะขึ้น โดยเฉพาะวันที่เจ็ดธันวางานประชุมเพลิงศพ ท่านลูกวัดวัดสันอิงอำเภอเมืองละปูน วันเสาร์ที่สิบเก้าธันวา งานพระราชทานเพลิงศพพระครูอดุลปัญโยภาส อดีตเลขาเจ้าคณะตำบลหนองแหย่งเจ้าวาดวัดเขาตอกอำเภอตำบลหนองแหย่งอำเภอสันทราย เผาประมาณ สี่โมงเย็น วันที่สิบเก้าธันวางานพระราชทานเพลิงศพท่านพระครูอนุวัฒน์ศาสนกิจ ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอแม่เสลียง อดีตเจ้าอาวาสวัดชัยหลับตำบลบ้านกาดอำเภอแม่เสลียง อันนี้ก็จะได้พระราชทานเพลิง แล้วก็วันที่สิบเก้าธันวาคมปอยล้อแม่หรือปราสาทกนกระเวก งานประชุมเพลิงศพพระธิการอินเหลาจิตตสังวโร อดีตเจ้าวัดป่าตุ้ม ป่าตุ้มดอนตำบลป่าตุ้มอำเภอพร้าว อันนี้ อันนี้ก็ถือว่ามีงานพระราชทานแล้วก็วันที่สามธันวางานพระราชทานเพลิงศพพระครูสิริปุญญากร คำปันนานาโร อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลเมืองง่าอดีตเจ้าวาดวัดสลีบุญยืนเผาจริงสองทุ่มคืนอาทิตย์นี่ ที่สาวเนี่ยอาตมาภาพก็คงจะได้ไปร่วมงานพระราชทานเพลิงศพเพราะหลวงปู่ท่านพระครูสิริปุญญานี้ก็เป็นผู้มีพระคุณตั้งแต่สามเณร เคยมาร่วมทำบุญกับอาตมาภาพหลายครั้งก็พอที่ฟักใฝ่ในการ ส่งเสริมพระเณรได้ห้ำได้เฮียน ได้กินได้ทาน สิ่งบางประการนี้ก็ถือว่าเป็นพระเถระที่มีวิสัยทัศน์นะ วิสัยทัศน์กว้างไกล ก็ถือว่า ร่วมคิด กิจการงานกับพระคุณท่านมาเป็นเวลาเมินท่านชอบเลี้ยงหมา โอ้หมามีเป็นสามสิบก่อนนะเข้าวัดศรีบุญยืนนี่ก็จำเป็น เอากันว่าเช้านะตัวเท่ากันตัวก็ตัวกันไปหมู่แหละ ทดจัดทดจัดอดอดเอาเอาแหละหมานักญาติโยม อันเนี้ยก็ถือว่าท่านก็มีเมตตาท่านเป็นคนอำเภอป่าซางจะได้พระราชทานเพลิงศพในวันที่สาว วันที่สามวันนี้ก็จะได้ไปเป็นตนเมตตากันเนาะ กลางคืนก็จะได้ไปร่วมงานพระราชทาน ถือว่ามันก็มีเตื้อปีเดียวเนาะ ปีหน้านี่บ่มีละ วันที่สิบหกอายุวัฒนมงคล ท่านพระครู โสพลรัตนสาร อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอบันทิ ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอบันทิ เจ้าวาดวัดปาลัน ก็เป็นส่วนหนึ่ง ญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังทั้งหลายเมื่อมีอะไรอย่างเกิดขึ้นกับตัวเอง ถ้าเป็นเรื่องร้ายเรื่องเสียแล้วคนเฮาจะโทษสิ่งอื่น ภายนอกจากตัวของตัวคือวุ่นไปหมด คนนักที่จะปักใจว่าสิ่งเหล่านั้นเกิดจากเหตุที่ตัวเองมีตนเป็นบ่อเกิดแห่งสิ่งเหล่านั้นเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยแทนที่จะคิดว่าเหตุมันเกิดจาก ตน เพราะบริหารตนบ่ถูกกินของแสลงอิริยาบถสม่ำเสมอหรือปล่อยตัวให้หมกมุ่นกับการงานนักเกินไป เหล่านี้เป็นต้นกับบักกึดผีสางนางกับบักกึดไปโทษสิงสาราสัตว์ ผีสางนางไม้ ชะตาราศีบดีพ่องนะ เจ้าป่าเจ้าเขาพ่องนะจะกึดแก้ก็คิดแก้ภายนอกโดยการบนบานผีสางเทวดาปูจาพระเคราะห์ เป็นต้นเป็นการแก้พิษ จริงอยู่มันอาจจะให้ผลดีในใจ แต่เป็นภาวะที่สมกับของผู้นับถือพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นศาสนาที่รับรองเหตุสิ่งทุกอย่างมี เหตุฉะนั้นทางที่ถูกต้องแก้ด้วยหลักธรรมคือเลิกทำเหตุที่ทำให้เกิดผลได้ มาว่าโดยทางกายวาจาหรือใจก็ตามเมื่อต้นเหตุดีผลดีย่อมเกิดมาตาตัวมา
ก็เกาหลีใต้นะคะ ก็เริ่มกลับมา
ส่วนผลร้ายที่เกิดในปัจจุบันมันอาจจะเกิดจากผลไม้บดีทำให้อดีตก็ได้ จุงอดทนก้มหน้าฮับกรรมเหล่านั้นให้เสร็จสิ้นไปเสียชีวิตอนาคตจะสุขใสไพโรจน์ดังที่ได้กล่าวมานี้ เพิ่นจึงบอกว่าอย่าโทษโทยท่านไทยเทวาอย่าโทษสถานภู เป็นต้น ก่อนโลกทิโลกนิตเนาะเพิ่นกล่าวเอาไว้ เป็นธรรมดาของคนเฮาสิ่งใดมัก ใดมามักจะดูหมิ่นในสิ่งนั้น มาหันความสำคัญของสิ่งเหล่านั้น ผิดกับเมื่อก่อนที่ยังบ่ได้มาก็ตรงกันความดิ้นรนทะเยอทะยานคงเดินไปทางหน้าอย่างบ่มีวันหยุด คราวที่กันอยู่จิตใจผูกพันกันอยู่ ก็ถือว่าคิดว่าถ้าได้เป็นคู่ครองกันจะเป็นยอดแห่งความสุขแต่ครั้นได้เป็นคู่ครองกันจริงๆแล้ว บ่มันเท่าใดก็ลืมความน่าฮักของกันจืดจางห่างเหินไปโดยลำดับ พอหันแต่อื่นที่บ่ใช่ครองของตน เป็นคนที่น่าฮักว่านักกว่ามีความกระจุ๋มกระจิ๋มน่าชมเชยกว่า ทรัพย์สินอยู่ในกระเป๋าของคนมีค่าน้อยเพราะจิตใจเล็งอยากได้ทรัพย์สินอยู่ในมือของคนอื่นบรรดาชีวิตของคนสัตว์อื่นๆนั้นคนเฮาย่อมรู้สึกว่าตัวเองสำคัญยิ่งกว่า
มีก้าน้อยเพราะจิตใจเล็ง
ถ้าจะมีการได้ทรัพย์สินอยู่ในมือของคนอื่น
อยากได้ทรัพย์
บรรดาชีวิตของคนสัตว์อื่นๆนั้นคนเฮาย่อมรู้สึกว่าตัวเองสำคัญยิ่งกว่าถ้าจะมีการได้การเสียระหว่างชีวิตต่อชีวิตคนเฮาย่อมตัวเลือกเอาข้าง ทำลายชีวิตคนอื่นสัตว์อื่นเพื่อความอยู่รอดของตัวเองฉะนั้นหากผู้ใดมีความคิดกระแสโลกหันสตรีทุกคนเสมอ หันเงินทองของคนอื่นเสมอกับเศษกระเบื้อง และมีความรักทั่วปฐพีเสมอกับชีวิตของตน บ่ยอมทำลายชีวิตของ ผู้อื่นด้วยตัวเอง นับว่าเขากำลังเดินทางออกโลก อุดรซึ่งหมายถึงความรอดจากแดนโลกีแล้วจึงมีคำกรสอนใจว่าเป็นพิษ พาง เลี้ยงมารดาทรัพย์ท่านคืออิทธผากระเบื้อง รักษาอาตมาอาตมาเทียมท่านเทียมเท่ากันเฮ ตรองตั้งดังนี้จากเปรื่องปลดพ้นสงสาร เพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชน บ่เท่าแต่นั้นโลกมนุษย์เท่านี้มีดอกไม้เป็นประดับ ดอกไม้นั้นขึ้นอยู่ณที่ใดก็สถานที่นั้น ดูสดชื่นลงไปด้วยความสวยความงามของดอกไม้ทำให้ผู้ชมเกิดความพึงพอใจทำให้รู้สึกว่าโลกนี้มีความอยู่ น่าเพลิดเพลินชีวิตของคนเฮามีเกียรติยศเกียรติคุณเป็นเครื่องประดับ ทำให้ชีวิตเป็นของค่าเป็นชีวิตที่สดชื่น สดชื่น น่าถนอมถ้าปราศจากเกียรติยศเกียรติคุณเสียแล้วชีวิตก็อับเฉาร่วงโรยไป เป็น สิ่งบอบบางมีอันร่วงโรยไป ดังนั้นเกียรติจึงเป็นสิ่งใฝ่ฝันของผู้คงผู้ฮักชีวิต อยากได้มาเพื่อเป็นเครื่องอาภรณ์ประดับชีวิตหรือเพลิดพริ้งแต่เกียรติก็เป็น สิ่งบอบบางมีอันชอบโรยได้ง่าย
ดังนั้นเกียรติจึงเป็นสิ่งใฝ่ฝันของผู้คงผู้ฮักชีวิต
เช่นเดียวกับดอกไม้ผู้ใด
อยากได้มาเพื่อเป็นเครื่องอาภรณ์ประดับชีวิตหรือเพลิดพริ้งแต่เกียรติก็เป็น
บรังเกียจก็ สิ่งบอบบางมีอันชอบโรยได้ง่ายเช่นเดียวกับดอกไม้ผู้ใด บรังเกียจก็อาจร่วงโรยเหี่ยวแห้งเน่าเหม็นไปได้ทุกโอกาสเกียรติจึงต้องมีสัจธรรมเป็นรากฐานบ่ใช่เป็นเกียรติจอมบ่ใช่หน้าที่งามแต่สีไม่มีกลิ่นและไม่ใช่เกียรติที่เขายกยอปอปั้น กันเพียงภายนอกที่เรียกกันว่าผักชีโรยหน้าต้องเป็นเกียรติคุณที่มีเนื้อแท้เป็นสัตย์เป็นธรรมจึงเป็นอาภรณ์อันมั่นคงเปิ้นจึงบอกว่าอันดอกไม้พร้อมสับกับความสวยกลิ่นหอมรื่นชื่นหน้าชื่นอาสาหอมตรบอบอวนชวนภุมมาราให้บินมาถิ่นประทินเกียรติยศหอมกว่าบุภาชาติ แลเลิศล้นชนหอมชนชอบหลามไม่เหี่ยวแห้งเหมือนไม้ไม่เสื่อมทรามพยายามหาหาเธอเชิดชูวงนะ ดวนดอกไม้พร้อมสามสวยกลิ่นละรวยหอมรื่นชื่นนาสาหอมตรบอบอวนชวนภูมิลาให้บินมาเชยกลิ่นเป็นงาม เกียรติยศ หอมกว่าบุภาชาติและวิลาศเลิศ ชอบหลาม ไม่เหี่ยวแห้งเหมือนไม่เสื่อมทรามพระยัง หาเธอชูวงอันเนี้ยญาติโยม นำมาเป็นข้อเตือนจิตสกิดใจคนเฮานั้นถ้าฮักจะคบหาเป็นญาติเป็นมิตรกันแล้วก็ส่วนมากเขาจะ เกรงไรไว้เบื้องหน้าคือหวังว่าจะได้พึ่งพาอาศัยกันเท่านั้นจึงบ่เป็นความแปลกประหลาดนั่นอย่างไร ที่ในยามมีจะมีแต่ญาติมิตรเสนอหน้ามาสลอนมีแต่คนสมัครเป็นพี่ล้อมหน้าล้อมหลังทีเดียวแต่พอยากยากจนข้นแค้นลงแล้วเขาจะหนีหน้าไปหมดจนเกือบจะบ่มีเหลือถึงคราวนั้นถ้าฝ่ายยากจน จึง หน้าไปหาเทียดบากหน้าไปหาก็จะรับประสบก็จะได้รับ อาการซบอย่างหน้าขายอย่าง อย่างหน้าขายหน้าอารมณ์จิตใจของคน มันแน่นอนเดี๋ยวเมื่อไรมันอาจจะแปลงได้ตั้งร้อยแปดพันประการคำอู้ที่แสนจะหวานที่เขาอู้ด้วยอารมณ์รักใคร่นะ บานเมินบานนานก็อาจจะแปรเปลี่ยนไปคำอู้ที่ขมขื่นและเจ็บแสบเพราะเขาพูดด้วยความชังทั้งๆที่ ออกปาก ออกจากปากและลิ้น และลิ้นแผ่นเดียวกันเท่านั้นเอง ดังนั้นความรักและศรัทธาที่ตั้งอยู่บนรากฐานของอารมณ์จึงเป็นสิ่งที่เชื่อไม่ได้ยึดถือเอาเป็นจริงเป็นจังไม่ได้เป็นอันขาดร้อยรัก เกิดจากร้อยอารมณ์และอาจจะพัดผ่านไปเหมือนลมร้อนลมหนาวที่พัดไปมาตามฤดูกาลนั่นเทียว ผ่านไปเหมือนลมร้อนลมหนาวที่พัดไปมาตามฤดูกาลนั่นเทียว อันนี้ก็เป็นเรื่องที่นำเสนอเพื่อญาติโยมสาธุชนผู้ฟังเพิ่นถึงบอกว่า ว่าญาติใครดีเขามีทรัพย์ตัวแค้นครับเข็นใจอย่าถึงรักแรงแข็งขันได้สาอนาถาแล้วไม่นับเข้าอับอายอันสุดเชื่อมันเหลือปด พูดสบถแล้วขัดสนเพราะแต่คำน้ำจิตคิดประจนปากผล ใจเป็นพานปากเป็นผลใจเป็นพานเหลือมารยานะว่าญาติใครได้ดีเขามีทรัพย์ มีทรัพย์ตัวแค้นคับเข็นใจอย่าไปหา ถึงแรงรักแรงแข็งขันได้สัญญาอนาถาแล้วไม่นับเขาอาบอายมนุษย์สุดจะเชื่อมันเหลือปด พูดสบถแล้วสะบัดไม่ขัดสน เพราะแต่คำจำเพราะนาเพราะแต่คำน้ำจิตคิดประจนเป็นผลใจเป็นพานเหลือมารยาอันนี้ญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังทั้งหลายรายการเสียงธรรม ก่อนรับตามาถึงสิบนาทีสุดท้ายในรายการดังกล่าววันนี้อาจจะ บ่ได้ ทีแรกว่าบ่ได้จัดพอดีก็มีรายการ เพิ่นจัดรายการไปก่อนกำหนดก็เลยมาจัดรายการให้เราท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังน้ำเลียงเสียงปาก ในค่ำคืนนี้ ถือว่าเราท่านทั้งหลายได้ปะกันเพราะว่าว่าคงจะบ่มีรายการอื่น เจริญพรน้อง
ไว้ครับ
ได้
ฟังอยู่เสียงมันจะมาสะดุดฮะเดี๋ยวนี้
ได้ฟัง อินเทอร์เน็ตมันก็มีปัญหาตั้งแต่เจ้าแล้วนะ
ฮะ เดี๋ยวหยุดเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวมาเดี๋ยวอย่างของนะ
ก็นี่นี่ก็ปกติอ่ะ
ตอนนี้ก็ได้ยินอยู่ครับแต่ว่าตะกี้มัน ที่ผ่านมาตะกี้ที่ประยุทธ์อะ
หยุดหยุดหาย
แต่ตอนนี้ตอนนี้ได้ยินละ
หยุดหยุดหายหายเนาะ
หายแล้วก็เดี๋ยวพ่อครูเพิ่นเช็คก็กระดังซ้อนกัน เดี๋ยว เดี๋ยวสกรรมก็ยศไปแหมเนี่ย
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวนี้
ที่อากาศครับที่อากาศเลยเนาะ
เนาะเขาก็จ้าง
อากาศมาให้
นั่นเนาะครับผม
เพื่อกำลังใจครับ
โมทนาโมทนาเนาะกัลยาณมิตร ให้กำลังใจซึ่งกันได้น้องวันนี้เป็นวันศีลเป็นวันพระเนอะ แม่จันดี
เจ้ามาตรการเจ้าฟังอยู่เลย
ชัดเจนดีเนาะ
ก็ยังว่าหน้าให้ดีก็หายให้ดีก็ได้นะ
นะ ทำใจหน่อย
มันพอพอพอชัดเจ็ดวันน่ะ
มันแบบพอสัตว์พอมั่นคงเนาะ
มันคงอย่างกูเจอ
เจ้า
ทางนั้นมันสูงเนี่ยว่า ตักไปอ่ะ
มันถ้าจะตีขึ้น
ดีละ เจ้า
คลื่นมันถ้าจะตีกัน อ่าเป็นกำลังเป็นกำลังใจขึ้นเนอ เจ้าสมุทนาแม่จันดีปากก้าง
เจ้า
อ่าสันสายเบี้ยวเนาะเพิ่นก็โทรกันเข้ามาเป็นหนึ่งกำลังใจซึ่งกันและกัน อ่ามันก็ต้องทำใจญาติโยมเผยมันอย่างว่านะมันพอของมันพอบาหันได้ของมันพอบาหันเขาก็ไปตามของเขานั่นแหละ รายการไปเรื่อยๆบางทีตั้งก็ อ่าก็อาตมาภาพของโทรศัพท์นะไว้ใกล้ๆนะ เขาก็ฟังไปของมันเรื่อยๆนะ อ่าญาติโยมบางครั้งโทรศัพท์อาการการการลิงก์การส่งสายมันอาจจะ กระท่อนกระแท่นกัน อย่างไร บางเทื่อก็ ถ้าวิทยุทางใกล้ๆเข้ากลางในคงจะมีปัญหาเนาะถ้าอยู่ไกลก็อาจจะหาย เจริญพรพี่น้องอุโมงค์
เจ้า
อันสัญญาณป่ะ
เออมันกระท่อนกระแท่นนะท่าน
เพราะนั้นฟังนี่ก็ขึ้นดีนะที่มือมือถือเนี่ย
มันเป็นกระท่อนกระแท่นเนี่ย เจ้า
แต่ก็ฟังได้เนาะ
เจ้าฟังอยู่เจ้า
เจ้าเป็นกำลังใจเนอเจ้า
เจ้าเป็นฝ่ายเจ้า
เจ้า เจ้า พี่ผมนี่ก็ขึ้นดีนะที่มือมือถือเนี่ย
มันเป็นกระท่อนกระแท่นเนี่ย
แต่ก็ฟังได้เนาะ
เจ้าฟังอยู่เจ้า
เจ้าเป็นกำลังใจเนอเจ้า
เจ้าเป็นฝ่ายเจ้า
เจ้า เจ้า พี่ผมพี่สาวก็ปะกันที่วัดสลีบุญยืนเนอะ อ่าที่แรกวันวันพอดีวันที่สาวเนี่ยมันเป็นวันเลือกตั้ง นายกโดยสจโดยเนาะ อ่าทุกนะ พอดีว่าที่วัดสลีบุญยืนนี่เพิ่นก็นิมนต์เที่ยงเกิง ก็คงออกข้างนอกวัด ฉันเข้าใกล้ๆเพิ่นก็จะเข้าไปก่อนเวลาน้อยหนึ่งเพิ่นจะทำพิธีสิบเอ็ด สองสามสิบเที่ยงครึ่งนะที่วัดสลีบุญยืน ก็เมื่อคืน สามสี่โมงก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วเพิ่นห้องว่าเผาหลอกเนาะ เมื่อคืนเพิ่นก็จะมีพิธีการประมาณทุ่ม ก็คงจะเดินทางไปทำกันอันนี้ก็ถือว่าพระคุณท่านมีพระคุณกับ อาตมาภาพหลายสิ่งหลายอย่าง ได้คือปัจจัยก็สตังมากันแต่ก่อนนะเพิ่นเป็นคนใจดีญาติโยมปล่อยหลวงปล่อยลามที่วัดเพิ่นแต่ก็อยู่กรุงเทพแล้วมาช่วยการช่วยงานเป็นมือกาแฟแล้วแต่ก่อนนี่นะ เอากาแฟไปชงเลี้ยงพี่น้องวัดบ้านลุกบนเหมืองง่าวัดหลีบุญยืนเนาะ จัดพอดีว่าไปอยู่กรุงเทพทุกเจ้าพระเนรนี่เปิดก็ชงกาแฟในงานเลี้ยงครูบาอาจารย์มาใส่หวานก็บ่หวานก็เขาก็ถือว่า ก็ถือว่าอ่าก็พอใจได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทำก่อนก็ได้การมีงานเรียกว่าเขาก็ถือว่าเขาเอากาแฟมาเลี้ยงงานเปิดเนาะตลอดงาน พระเจ้าพระสงฆ์มาหัววัดการมานอน มานอนเปิดห้องมานอนค้างคืนมาสวดมนต์เนี่ย เสร็จเรียบร้อยก็ปีกกรุงเทพตอนนั้นอยู่กรุงเทพหรอ อยู่จังหวัดนนท์มั้ง ช่วยงานเปิดวัดหลวงวัดเดิมตัวเก่าพ่อง ก็ถือว่าไปช่วยกันประคับประคองกันไป เอาประสบการณ์จากกรุงเทพมาใช้งานทางลำพูนเชียงใหม่ ก็หลายที่หลายทางได้สิ่งที่ดีที่งามแม้กระทั่งการการเทศนาธรรมก็เหมือนกันถ้าบ่ได้ฝึกบ่ได้หัดใครอู้เป็นใครอู้จ้างใครเป็นใครเทศจ้างพยายามฝึก มันในที่สุดพออายุสี่สิบปลายสามสิบปลายขึ้นมาเนี่ยมันก็เริ่มมีข้อมูลที่เราเคย ความคิดเพิ่นว่ามันก็รีไซเคิลทำให้เราได้เข้าใจในอรรถในธรรมเคยได้หนังสือที่หั่นที่นี่ความคิดเดิมๆอย่างเขาอู้กันนะมันก็ ดอยสะเก็ด เคยมาทำบุญโยม กลุ่มความใจวันปกติไหนเนาะอู้กันไปอู้กันมาเนี่ยทักทายกันไปก็เป็นสิ่งทำทำให้เราสบายใจญาติโยม ค่ำคืนนี้ก็คิดว่าญาติโยมจะ ได้สุขกันเป็นส่วนใหญ่ก็คือ เข้าที่ที่นอน โยมกลุ่มความใจวันปกติไหนเนาะอู้กันไปอู้กันมาเนี่ยทักทายกันไปก็เป็นสิ่งทำทำให้เราสบายใจญาติโยมค่ำคืนนี้ก็คิดว่าญาติโยมจะได้สุขกันเป็นส่วนใหญ่ก็คือเข้าที่ที่นอนก่อนจะนำรายการจากท่านไปก็จะได้นำปาอู้กันอู้คำกรสอนจิตมะเตือนใจเอาไว้ให้เราหลายได้พิจารณาเพิ่นว่าผีไม่พ้นนะแปลว่า สัตว์ในโลกเกิดมาบ่แคล้วสังขารแล้วมันจึงบ่ไหว เปลี่ยนไปเทื่อนิดชีวิตจิตใจเนื้อตัวคิงใบพอด้านจักเนี้ยการดวงกันเว้นที่รำคาญเมื่อยล้า ปวดหัวฟังตาปวดตัวฟังสมองสั่งจ้า สันเตื้อเหมือนบ้าปาลาเอาของไว้ปุ้นจนเต็มหาเสาะหาว่าเมื่อตาเอามาไว้นี่ เอาของไว้ คนเฮาเป็นเอาอย่างอี้จะมีมาจวบปบ สี่สิบหรือห้าสิบค่อยคบทบบวกหลงลืมเป็นอย่างอี้แต่ไผฝืนมาหนึ่งหนึ่งนังเป็นไปดังอี้อนิจจกรรมนำมาก้อนกี้หากติดมาบีบคั้น อสังขารธรรมชาตินั่นมีในตัวหันเนอนาย หนุ่มแก่ก็ลุผุไปจนตายมีเปรียบเหมือนจูงใจบนกระเจียกห้อยถูกแดดถูกฝนพัดเตือนน้อยปุดหล่นลงดินย่อยยับ หนุ่มแก่ทั้งหลายเมียไป ภัยเปียที่ทับดับเสียงหมดไป สัตว์โลกเฮานี้ย่อมสุดวิสัย มันจักเป็นไปตามกรรมขีดเส้นมีหมอมียาวิเศษบ่เล่นสุดจักเยียวยา เมื่อเป็นคนทำบุญนักทำบุญนักไว้ก็เพื่อจะได้ผลดีเออจิตใจนั้นพดใส่ผ่องสีทำแต่ความดีละชั่วฮือได้ชั่วและดีเป็นเหมือนเทียนใต้ติด เมื่อเป็นคนทำบุญนักทำบุญนักไว้ก็เพื่อจะได้ผลดีเออจิตใจนั้นพดใส่ผ่องสีทำแต่ความดีละชั่วฮือได้ชั่วและดีเป็นเหมือนเทียนใต้ติดตามตัวไปบ่ห่าง ถึงตัวเฮาตายมาลายม้วยมั่งยังมีสิ่งอั้นความดี เหลือฝากเอาไว้ในโลกโลกีว่าเฮายังมีดีไว้อ้าง จักไปสวรรค์ก็ควรสรรสร้างหนทางไปบนชั้นฟ้าทำความดีอย่ารีรอจ้าบ่ท่าเฮานา อันนั้นมันสั้นแต่บ่ฮู้เวลาตายเน้อเจ้าทำบุญกุศลอย่ารอฮื้อเท่าสาวคิงเราได้พร้อม ขอตกเอาอาสานอบน้อมขอเข้าต่อใหญ่ ที่อู้เอาไว้หลอนบ่ถูกใจก็ขออภัย ยอม ยั้งเต้าอี้ก่อนและนายเหยรายการเสียงก่อนหลับตาประจำเมื่อค่ำยามคืนของวันจันทร์ ที่สิบธันวาคมเดือนสามดับวันนี้บุญกุศลที่เราท่านทั้งหลายได้รวมได้ร่วมทำบุญร่วมกันได้ฮือตานสมาทานศีลเจริญจิตภาวนา เป็นเวลา หลายปีผ่านมาบุญกินที่ญาติโยมสาธุชนกระทำบำเพ็ญให้เป็นไปก็ฮือแล้วแต่ยังกรรมพัฒนาที่ตัวตนเฮาท่านทั้งหลายจะได้นำไปเป็นข้อพินิจพิจารณาคือถูกต้องถ่องแท้สมคุณสมค่าที่เฮาท่านทั้งหลายได้มาเป็นชาวพุทธมาพบพระพุทธศาสนาตั้งตัวตั้งตนอยู่ในสิ่งที่ดีเป็นนิทัศนะอุทาหรณ์เตือนใจให้เฮาท่านทั้งหลายอยู่สุขสบายกันไปใจใจ ท้ายที่สุดนี้อาตมาภาพพระมหาประสิทธมาพิโท ประธานหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลออกวัดจังกันได้ดำเนินรายการเสียงก่อน เตือนใจให้เฮาท่านทั้งหลายอยู่สุขสบายกันไปใจใจ ท้ายที่สุดนี้อาตมาภาพพระมหาประสิทธมาพิโท ประธานหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลออกวัดจังกันได้ดำเนินรายการเสียงก่อนหลับตามาถึงช่วงสุดท้ายขอนำรายการจากท่านไปก่อนพบปะกันใหม่ต่อต่อไปเนอะสัทธาโสถีพระวันตุโวอายุวันโนสุขังพลังขอเจริญพรอนุโมทนา